คำเตือนเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสง ชาเนลสุขุสุคนนะครับเริ่มมาเจอกันนะครับสำหรับมื้อนี้ท่ามกลางบรรยากาศฝนรินปอแปะปอแปะพี่น้อง นะครับก็ เอาก็ คือว่าฝนกระตกเนาะช่วงนี้นะพี่น้องเนาะก็ ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่พี่น้องนะครับก็อาจจะเล็ดลอดเข้าไปก็ต้องขออภัยบางเทื่อบางที่ก็ได้ เนาะนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ แนวทางของอาจารย์ไม่ออกนามแล้วก็อาจารย์ กำลังวันนะพี่น้องเนาะ สองอาจารย์กันแล้วกันสำหรับงวด สำหรับคลิปนี้กันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ แบบงวดก่อนนะครับถึงงวดที่ผ่านมาโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตลืมตัวพี่น้องลืมหัวข้อข่าว <laughs> นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่นะพี่น้องเนาะนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆกันแล้วกันสำหรับผู้เพิ่นกดไลค์กดแชร์ผู้เพิ่นกดติดตาม นะครับบ่เสียตังค์นะพี่น้องบ่เสียเงินนะครับ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้นไม่ได้การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับก็ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับงวดก่อนนะครับพี่น้องมาเบิ่งสถิติข้อมูลนะครับงวดวันที่16เมษายน2568นะครับ1กับ7นะครับอาจารย์กำลังวันพี่น้องเนาะ1กับ7ออกมาที่27นะครับมา7พี่น้อง3ตัวมา1ถึง2ตัวหลุดพี่น้องวันนี้ <laughs> หลุดไปพี่น้องหลุดไปเนาะบ่มีจักตัวเลยนะครับ เข้าเป็นล่างก็บ่เข้าเข้าบนก็บ่เข้า นะครับก็ต้องขออภัยพี่น้องมันก็คือว่าเนาะเพราะว่าการคิดคำนวณการตามสูตรเขาก็เจ้ามานะเพิ่นได้มาก็จังซี่นะครับถือผิดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับต้อง ใส่วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันในมาที่เกตนะครับมาที่เกต สำหรับงวดนี้นะครับมาแล้วพี่น้องสำหรับงวดนี้มาแล้วอาจารย์กำลังวันแล้วก็ อาจารย์ไม่ออกนามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่ง เขียนใส่หน้าจอนี่แหละพี่น้อง คือบ่ได้สันบ่ถนัดปานนี้เขียนใส่หน้าจอจังซี่พูดถึงก็ได้ <laughs> นะครับวันที่2นะครับ วันศุกร์ที่2ทับ เท่าไหร่ล่ะทับ5เนาะพี่น้องโอ้ย ทับ68นะครับ วันที่2เดือน5เดือนพฤษภาคมปี2568 บ่คักปานใดพี่น้องบ่มันจะไกลมันจะไดล่ะ มันบ่คือเมฆเขียนนี่เนาะ เด่นกำลังวันตัวไหนนะครับ อีกอันนึงนะครับอีกอันนึง3ตัวมา1ถึง2ตัว งองูเด้อพี่น้องเด้อเด้อ งองูเด้อ <laughs> นะครับ กำลังวันนะครับกำลังวันงวดนี้นะครับ ขออนุญาตออกไปสักวันแล้วพี่น้องเนาะ กำลังวันงวดนี้นะครับ กำลังวันงวดนี้มาที่ มาตัวอย่างพี่น้องว่าเอา มาที่ เอ้าปากกาคือบอกเราพี่น้องบัดนี้ โอ้ยเนาะ เหมือนมึกแล้วเหมือนมึกแล้วเหมือนมึกแล้ว นะครับ กำลังวันงวดนี้ให้มาที่2กับ1นะครับ อีกหนึ่งบ่งามมาได้พี่น้อง เขียนเองบ่ค่อยเป็นมาได้ นะครับ2กับ1ได้พี่น้องเด้อนะครับกำลังวันงวดนี้มาที่2กับ1นะครับ ชื่นชอบกระจัดขัดใจกับพาได้พี่น้องเด้อ กำลังวันมาที่2กับ1นะครับจับชุดใดจับไปยังไงพี่น้อง มาอาจารย์ที่ไม่ออกนามนะครับพี่น้องเนาะ3ตัวมา1ถึง2ตัว อาจารย์ไม่ออกนาม อาจารย์ไม่ออกนามนะพี่น้องเนาะอ่ะ3ตัวมา1 2ตัว ได้แก่ นะครับ ได้แก่อะไรล่ะได้แก่เดี๋ยวเอาเขียน เอาคางได้เขียนจะงามเนาะเอาขางหน่อยเขียน ได้แก่3แล้วก็1แล้วก็9โอ้เลข9คือลมค่อยงอยอย่างเสีย <laughs> อ่ะ นี่นะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอไปที่พี่น้องเด้อนะครับงวดวันที่2เดือน5 2พฤษภาคม2568นะครับเด่นกำลังวันคือ2กับ1อาจารย์ไม่ออกนามมาที่3 1กับ9นะครับ3 1 9อ่ะ ชอบป่ะพี่น้องชอบ หรือบ่ชอบจะไหนก็แล้วแต่พิจารณาพี่น้องบางเทื่อบางที่ชนกันที่1นะครับวันนี้ชนกันที่1 1สีมาบ่พี่น้องนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกับ เจ๊คำนวณแม่นนะครับเจ๊คำนวณแม่นก็เดี๋ยวคลิปต่อไปแอดสินำมาเสนอกับพี่กับน้องเพราะว่า เจ๊คำนวณแม่นก็อยู่ หาว่าเป็น นางเอกหรือว่าเป็นตัวเอกประจำช่องเฮาก็แล้วกันนะครับ เพราะว่า เพิ่นให้จังได๋ล่ะ ว่าเป็นนางเอกประจำช่องเนาะพี่น้องเนาะถือผิดบ่ว่ากันนะครับงวดนี้เข้ามาตรงๆนาง สำหรับ เจ๊คำนวณแม่นนะครับก็เอา ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ งวดนี้สิเป็นจังไดเดี๋ยวคลิปต่อไปแอดสินำมาเสนอ เสียงอาจสิบ่เท่าใดได้พี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ได้เนาะแต่เพราะว่าเสียงฝนนะครับเฮียนแอดกับคือว่าหลังคามันต่ำ <laughs> เนี่ยได้ยินเสียงสังกะสีปอแรกปอแรกอยู่นะครับฝนตกลิ้น ฝนรินพรำๆแต่ว่าก็ทำให้อากาศเย็นขึ้นนะครับเย็นลงบ่เย็นขึ้นเย็นลงเนาะพี่น้องเนาะ ทำให้อากาศเย็นลงอยู่พอสมมาพอควรอยู่กับไข้อยู่นะครับขออนุญาตปิดไปจักหน่อยนึงนะพี่น้องเด้อนะครับขออนุญาตปิดไว้สักนิดนึงนะครับมันสิไปเจอเดินโพดนะครับเดี๋ยวจักหน่อยจังสิ ให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ได้นะครับ ประชาสัมพันธ์ประกาศประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านอาจารย์ท่านใด นะครับ อยากลง บ่ติหิว่าช่อง ของหนองแสง ชาเนล ช่องน้อย ก็ยินดีนะครับเด้ออยาก เสนอผลงานหรือว่าอยากแบ่งปันนะครับความรวยอยากแบ่งปันข้อมูล ให้รู้จักนำกันหลายๆ ให้พี่ให้น้องร่ำรวยนำกันหลายๆคนขึ้นนะครับก็ ยินดีนะครับยินดีที่จะเป็นสื่อกลางยินดีที่จะเป็นสะพาน เชื่อมระหว่าง FC กับอาจารย์เพิ่นนะครับบ่ว่าสิเป็นเลขความฝัน นะบ่ว่าสิเป็นเลข คำนวณ หรือว่าเลขมาทางใดก็อย่าพี่น้องเลขมาทางใดก็ได้หมดนะพี่น้องเนาะยินดีเป็นสื่อกลางเด้อพี่น้องเด้อครับยินดีเป็นสื่อกลางให้ ระหว่าง FC กับ ทางอาจารย์เพิ่นครับยินดีนะครับถามว่า อยากใช้บริการทางช่องเฮาก็ยินดีนะครับยินดีมากๆเลยนะครับ อ่ะ มาเบิ่งรอบสุดท้ายนะครับกำลังวันมาดูรอบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ว่าสิเป็นตัวใดนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ มาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ กำลังวันวันนี้เด่นกำลังวันให้มาที่2กับ1นะครับ2กับ1พี่น้องนะครับ บ่ค่อย รุดดูปานใดพี่น้อง บางงวดก็สิมีตัวเดียวเลขหลักเลขตัวเดียวบางงวดก็มี2ตัวเนาะ นะครับก็ มันก็แล้วแต่ก็มือกำลังวันของวันน่ะวันหยังมือ แม่นบ่ล่ะคือพี่น้องว่าบ่แน่ใจเลยเด้อบาดนี้ผมก็ได้น่าจะใช่ มันออกวันศุกร์นะครับกำลังวันของวันศุกร์หาว่าจังไดก็จังสิแจ้งใหม่เด้อพี่น้องเนาะน่าจะใช่แหละ กำลังวันของวันศุกร์มี1กับ7นะครับ1กับเอ้ยบ่แม่น2กับ1พี่น้องโอ้ยเพิ่นไปเบิ่งตัวพี่ไอ้ตัวของเก่า <laughs> ว้าย มันตากายพี่น้องตากายเนาะ กำลังวันงวดนี้มาที่ให้มาที่2กับ1นะครับ สำหรับอาจารย์ไม่ออกนามนะอาจารย์ไม่ออกนามให้มาที่319 3ตัว3ตัวก็คือ3ตัว3ตัวนี้พี่น้องมา1ถึง2ตัวนะครับ โดยเฉพาะจะไปทั้ง มักจะเข้าทาง2ตัวลงล่างนะครับส่วนมากจะไปทั้งหุ่นสัดส่วนหลายนะแต่ว่าก็มีขึ้นบน ฟ้าแน่ลงล่างลงใต้บาดาลแน่สินะครับพี่น้องก็ไม่ธรรมดาพี่น้อง มีขึ้นฟ้ามีลงพื้น <laughs> น้อยสิว่าจังไดนะครับเว้าตรงๆกับมันน่าเกลียดโพดเว้าตรงๆมันก็สิไปเจอคือเกินไปนะพี่น้องเนาะก็เอาเข้าใจตามนี้นะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่สำหรับท่านที่เบิ่งบ่ทัน มีตัวใดแอดนะครับเบิ่งเอาแคปหน้าจอไปเขียนมางามไปได้พี่น้องครับ โดยเฉพาะเลข9มันเอียงจักหน่อยนึงตัวหนังสือผมมัก1-1ดอกแต่ว่ามัน อันเขียนที่แรกก็คือตรงๆอยู่บัดเที่สุดท้าย1-1ปั๊บโลด <laughs> มาว่ากันพี่น้องเนาะเอา สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์เด่นกำลังวัน นะครับเด่นกำลังวันแล้วก็ อาจารย์ไม่ออกนามเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นได้ให้ทางช่องได้มานำเสนอ กับพี่กับน้องได้พิจารณากันในงวดวันที่2เดือนพฤษภาคม2568นะครับสำหรับ วันที่1เป็นวันแรงงานเนาะ วันที่10ก็เลื่อนไปออกวันที่2ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามทุกๆสุขทุกคนนะครับเด้อ อวยพรให้ FC ได้จับเงินแสนเงินล้านกับเมื่อสุขทุกคนในงวดวันที่2พฤษภาคม2568สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ